สวัสดีครับ ผมออซซี่จาก Seven Shop นะครับ ก็วันนี้มีหูฟังบลูทูธมาแนะนำกันตัวหนึ่งนะ เป็นหูฟังจากแบรนด์ soundpeats นะครับ ชื่อรุ่นว่า Gofree นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็ เป็นหูฟังสำหรับออกกำลังกายนะครับ เขาเน้นมาทางนี้เป็นหลักนะ แต่ว่าใช้งานแบบอื่นได้ด้วยนะครับ ก็ช่วงนี้เป็นหูเป็น ประมาณเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเป็นหูฟังตัวที่ผมใช้อยู่ตลอดแล้วใช้บ่อยแล้วก็ชอบมากด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามันมีข้อดีอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้ก็ เป็นหูฟังเจนหลังๆของ soundpeats แล้วนะครับ เป็นรุ่นใหม่นะ ก็จะมีความสามารถ ตามยุคสมัยของมันก็คือเป็นบลูทูธนะครับเวอร์ชัน ห้าจุดสาม แล้วนะครับ แล้วก็ รองรับ codec แบบ LDAC นะครับ หรือ Hi-Res Audio นะฮะ ซึ่งก็ต้องใช้กับเครื่องเล่นที่มันเป็น Hi-Res นะครับ ซึ่งก็เหมือนเคยนะ เหมือนที่ผมแจ้งในทุกคลิปนะครับ iPhone ไม่มีนะครับ จะมีในตระกูลชิปเซ็ตที่เป็น Qualcomm นะครับ ชื่อรุ่นอยู่ตรงนี้นะครับ ก็กล่องรูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้นะ ด้านหน้าจะเป็นรูปตัวหูฟังนะ มันจะเป็นหูฟังแบบคล้องหูนะครับ วิธีการสวมใส่เนี่ย ตัวนี้เวลาใส่เข้าไปข้อดีก็คือมันไม่มีส่วนใดที่เข้าไปสัมผัสในส่วนของรูหูเลย มันจะอยู่หน้าหูเราเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะ อ่า เวลาใส่ก็จะเป็นแบบในรูปประมาณนี้นะครับ ก็ทำให้เราสวมใส่ได้สบาย แล้วก็ไม่เกิดความระคายเคืองอะไรในรูหูเลยนะครับ กล่องเป็นแบบนี้นะ ด้านข้างก็เป็นสโลแกนนะครับตรงนี้ก็จะเป็นสเปคคร่าวๆของเขานะ เขาบอกว่าใช้ Dynamic Driver ขนาดใหญ่ถึง สิบหกจุดสอง มิล ถือว่าใหญ่มากเลยนะ แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ รวมแบตเตอรี่ในตลับเนี่ย สี่สิบห้า ชั่วโมงนะครับ แล้วก็มีไมค์สองตัวต่อหนึ่งข้างนะครับ เพื่อ การตัดเสียงรบกวนขณะสนทนานั่นเองนะฮะ ก็มี ฟีเจอร์ที่เขาแปะมาให้ข้างกล่องอยู่ตรงนี้ โอเค ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นสเปคคร่าวๆของเขานะครับ ก็จะบอกว่า Bluetooth เนี่ยใช้เวอร์ชัน ห้าจุดสาม นะครับ ตอบสนองความถี่ตั้งแต่ ยี่สิบ เฮิรตซ์นะครับ ถึง สี่สิบ กิโลเฮิรตซ์เลยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเกินกว่า ยี่สิบ กิโลเฮิรตซ์เนี่ยก็จะเป็นความถี่ที่หูเราไม่ได้ยินแล้วล่ะ แต่ว่าตรงนี้ก็อาจจะเกี่ยวกับเป็นการสร้าง ambient ในขณะฟังนะ อันนี้เนี่ยเป็น codec ของชุด Hi-Res นะครับ ที่ตอบสนองความถี่เสียงสูงได้มากทีเดียวนะฮะ แล้วก็ ทำงานได้ในระยะ สิบ เมตรนะครับ ก็เป็นระยะบลูทูธทั่วไปนะ ใช้งานต่อเนื่องประมาณ สิบ ชั่วโมงเลยนะ เขาบอกว่า หนึ่ง ครั้งนะครับ แล้วก็สูงสุดถึง สี่สิบห้า ชั่วโมงนะครับ เมื่อรวมกับแบตเตอรี่ในตลับนะครับ แบตเตอรี่ในตลับ มีความจุ เจ็ดร้อย มิลลิแอมป์เยอะเลยนะ แล้วก็ตัวหูฟังมีข้างละ หกสิบ มิลลิแอมป์ประมาณนี้นะครับ อ่า อุปกรณ์ในกล่องก็จะมีเท่านี้นะครับ มีแผ่นนี้หนึ่งอันที่บอกว่าเชื่อมต่อกับแอปได้ด้วยนะครับ แล้วก็นี่เป็นคู่มือนะครับ สายชาร์จ Type C หนึ่งเส้น แล้วก็นี่ตัวหูฟังนะครับตัวหูฟังเนี่ยด้วยความที่ตัวหูฟังมันไม่ใช่หูฟังขนาดเล็กจิ๋วนะครับ เพราะฉะนั้นตัวกล่องมันเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่ามันไม่ใช่กล่องขนาดเล็กนะครับ คือ คือใหญ่เลยแหละนะฮะ น่าจะเทียบเท่ากับกล่องสบู่เลยล่ะนะครับ กล่องสบู่แบบเราไปซื้อใน พวกร้านสะดวกซื้อนะตัวกล่องมันเนี่ยคือคือด้านนอกเลยเพียงแต่ว่ากล่องสบู่มาจะเป็นสันเหลี่ยมๆใช่ไหมอันนี้มันก็มนลงไปแต่คือไม่ไม่เรียกว่าเล็กอะอย่างนี้แล้วกันนะครับไซส์ประมาณนี้นะครับก็ไม่ได้ถือว่าเป็นพกพาสะดวกอะไรแต่ว่ายัดใส่กระเป๋ากางเกงเนี่ยไม่ได้แน่นะฮะแต่ว่าถ้ามีกระเป๋าก็ไม่มีผลอะไรนะครับ ตัวตลับนะครับเป็นวัสดุแบบผิวด้านๆนะครับมีโลโก้ soundpeats สีเงินอยู่ตรงนี้ครับเป็นการสกรีนมาแล้วก็ด้านหน้าเป็นตำแหน่งฝาเปิดปิดเขาก็เว้าช่องให้นะแล้วก็ มีไฟบอกสถานะนะครับอยู่ตรงนี้สามตำแหน่งนะครับก็หนึ่ง สอง สามนะครับว่า mid low high ประมาณนี้นะครับ low mid high นะด้านหลังก็เป็นช่องชาร์จแบบ ยู เอส บี ซี มีแค่นี้เลยนอกนั้นเรียบๆแบบนี้นะครับ หลังจากที่เราเปิดขึ้นมาตัวตลับเนี่ยทำได้แข็งแรงดีทีเดียวคือถึงแม้มันจะมีขนาดใหญ่โตนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้ให้ความรู้สึกว่าบานพับมันอ่อนแออะไรแต่อย่างใดนะคือมันทำมาบานพับเนี่ยค่อนข้างดีนะแล้วก็ ตัวบานพับเนี่ยยังมีสปริงค้างไว้ได้ด้วยก็คือว่าเวลาเราผมถือท่าเนี่ยมันจะไม่งับลงมาสับนิ้วเพราะมันจะหนีบได้นะฮะก็ ก็เปิดค้างไว้ได้นะครับหยิบให้เสร็จก่อนแล้วค่อยออกแรงปิดประมาณนี้นะครับเปิดปิดด้วยระบบแม่เหล็กแบบนี้นะแล้วก็เป็นระบบ Auto Connect Auto Pairing นะครับก็คือพอเราเปิดฝาเนี่ย อ่ามันจะเชื่อมต่อเลยนะครับไม่จำเป็นต้องหยิบหูฟังออกมาข้างนอกขณะเชื่อมนะด้านในก็จะมี insert นะครับมีรายละเอียดของสินค้าพิมพ์บอกตรงนี้นะครับมาตรฐานต่างๆนะครับตรงนี้ก็จะเป็น marking บอกข้างนะครับข้างซ้ายข้างขวานะตรงนี้จะมีปุ่มปุ่มหนึ่งนะครับก็จะเอาไว้ reset ตัวหูฟังนั่นเองนะครับก็จะกดจากตรงนี้แหละเวลาเรา reset เดี๋ยวเราค่อยไปทำอีกคลิปนะฮะ โอเคหยิบหูฟังออกมานะครับเหมือนเคยนะตรงนี้จะเป็น contact การชาร์จนะครับนี่นะครับให้สังเกตอยู่ตรงนี้นะ เวลาหูฟังมันอยู่ในตลับมันก็จะอยู่ด้วยระบบแม่เหล็กแบบนี้ไม่คว่ำหลุดออกมานะครับแล้วก็จะบอกไว้ทุกคลิปเลยแล้วกันนะครับเพื่อไม่ผิดพลาดนะ ตัวหูฟังเนี่ยเป็นหูฟังสำหรับออกกำลังกายนะครับกันน้ำกันเหงื่อดีแน่นอนแต่ขั้วชาร์จตรงนี้ไม่ได้กันนะครับสำหรับของตลับเพราะฉะนั้น เวลาใช้งานเสร็จแล้วนะครับบางทีเรามีเหงื่อมีอะไรเปียกๆที่ตัวหูฟังแบบนี้นะครับพยายามเช็ดให้มันแห้งก่อนนะ เนี่ยนะครับเช็ดตรงขั้วเนี่ยโดยเฉพาะสำคัญเลยหัวใจคือตรงขั้วเนี่ยนะครับเช็ดให้มันแห้งๆก่อนนะครับแล้วค่อยเก็บเข้าไปนะไม่งั้นบางทีอ่ะเอ่อพอมันเปียกๆเหงื่อมันซึมเข้าไปใน contact ชาร์จมันบ่อยๆมันจะขึ้นขี้เกลือเขียวๆนะครับแล้วอ่ามันก็จะเสียหายชาร์จไม่เข้าเจ๊งนะครับแล้วก็ที่สำคัญอาการแบบนี้ตัวบริษัทเขาจะไม่เคลมให้เราด้วยนะเพราะว่าอ่าเขาถือว่าเป็นความผิดพลาดที่เกิดจาก user เองนะครับอันนี้ก็ผมเตือนไว้ในคลิปเลยแล้วกันนะครับแต่สำหรับท่านที่ใช้งานทั่วๆไปไม่มีเหงื่ออะไรเยอะแยะก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าหลังออกกำลังกายอ่ะอ่าเช็ดซะหน่อยก่อนเก็บเข้าไปก็ได้นะครับมันจะได้ไม่สกปรกอาจจะเกี่ยวกับสุขอนาสุขอนามัยของเราด้วยนะฮะ ประมาณนี้นะครับตัวหูฟังหน้าตาเป็นแบบนี้นะเวลาใส่ก็มันจะเหมือนในรูปที่ผมขึ้นให้เมื่อสักครู่แหละอันนี้ก็เป็นของข้างซ้ายอันนี้ก็เป็นของข้างขวามันจะแขวนอยู่อย่างนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นหูฟังที่ ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นเขาจะเรียกว่าระบบอะไรล่ะเขาจะเรียกระบบว่าอ่าเป็นเป็นแบบ Open Ear นะครับถ้าเป็นของพวกโคโคหรืออะไรอย่างนี้นะครับให้สังเกตอย่างนี้นะฮะ ก็คือตัวหูฟังเนี่ยจะไม่มีส่วนใดเลยนะครับที่ สัมผัสเข้าไปในรูหูเรานะครับ เวลามันใส่เนี่ย ตัวช่องที่เสียงออกเนี่ยก็คือช่องนี้นะ มันจะยิงเสียงแบบ direct เข้าไปสู่รูหูเรา แต่มันไม่มีอะไรที่เข้าไปรูหูเราเนี่ยเห็นไหมสังเกตไหม เนี่ยมันเป็นอย่างนี้เวลาเราใส่ที่หูเห็นไหมครับว่าไอ้รูเนี่ยมันจะอยู่แค่หน้าหน้ารูหูเรา แต่มันไม่ได้เข้าไปในรูหูเรา ซึ่ง ข้อดีของไอการที่มันส่งเสียงเข้าไปแบบนี้นะครับ ก็คืออันดับแรกเลยนะ คือเวลาเราออกกำลังกายหลายๆท่านที่ออกกำลังกายคงทราบผมวิ่งอยู่พักหนึ่งนะครับ ก็เวลาเราใส่หูฟังวิ่งอ่ะ เวลาหูฟังมันเคลื่อนตัวเพราะเราวิ่งมันมีการเคลื่อนที่นะครับ มันจะมีเด้งขึ้นเด้งลงเนี่ยตัวหูฟังมันจะมีเสียงกุกกักกุกกักกุกกักอยู่ตลอดเวลา ซึ่งโอเคแหละ ถ้าบางทีเราวิ่งเร็วหน่อยหรือว่าขยับตัวเยอะมันจะมีความเสียงไอ้กุกกักกุกกักเนี่ยน่ารำคาญค่อนข้างมากนะครับ แต่ว่าถ้าใช้ตัวแบบนี้มันก็จะไม่เป็นนะครับ เพราะว่ามันไม่มีส่วนใดที่เข้าไปซีลในรูหูเราเลยนะครับ ในส่วนของท่านที่ใช้หูฟังนะครับ แบบที่เป็นแบบพวก earbud นะครับ ใส่วิ่งเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีเสียงกุกกักแต่มันจะหลุดนะครับ เพราะมันใส่ได้ไม่แน่นนะครับ ก็ต้องเลือกเอาแต่ว่าโหมดแบบนี้ก็จะแก้ปัญหาแบบนั้นไปเลยนะครับ ก็คือคล้องไว้ที่หูนะครับ แล้วก็ยิงเสียง direct เข้ามานะครับ ตัวหูฟังก็หน้าตาเป็นแบบนี้ สองข้างนะ เขาใช้วัสดุนะครับเป็นพลาสติกนะครับ แล้วก็ทำสีตัดกันนะครับ ในส่วนของ การสั่งงานของหูฟังเนี่ยตัวนี้เป็นสวิตช์ระบบสัมผัสก็ใช้การแตะตรง plate ด้านนอกตรงนี้นะครับ เป็นการสั่งงานนะ แล้วก็ใช้สีตัดสลับดำดำเหมือนกัน แต่ว่าเป็นดำด้านดำเงา ก็เล่นเป็น shape ลายแบบนี้นะครับ ตรงนี้มีพิมพ์ยี่ห้อไว้ว่า Soundpeats นะครับ แล้วตรงนี้ก็เป็นพวกรูไมค์หรือเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับ ในส่วนของตะแกรงที่เสียงออกตรงนี้ก็เป็นอลูมิเนียมนะครับ มันจะไม่ใช่พลาสติกนะ ตรงสีที่มันจะเงาเงากว่าที่อื่นเนี่ย ตรงนี้ก็เป็นวัสดุแบบอลูมิเนียมนะครับ ที่ ตัวปลายขานะครับ ก็จะมี marking บอกข้างไว้นะครับ ซ้ายขวาเวลาใส่ก็จะได้ใส่ไม่ผิดนะ ตรงนี้ก็เป็นช่องระบายเสียงเบสระบายอะไรต่างๆ รวมถึงเป็นช่องไมค์ที่เขาบอกว่ามีข้างละสองตัวนั่นเองนะครับ ก็รูปร่างหน้าตาประมาณนี้นะครับ ตรงด้านหลังก็ทำเป็นเงาๆแบบนี้นะครับ เข้าใจว่าตรงนี้น่าจะเป็นแบตเตอรี่นะครับทำให้แบตเตอรี่เขามีขนาดใหญ่ได้นะครับ เพราะว่าเวลาเราคล้องเข้าไปที่หูเนี่ยตัวแบตมันถูกแยกออกมาจากหูฟังนั่นเองนะครับ แล้วก็ ตัวขามันวัสดุเนี่ยก็จะเป็นแบบพลาสติกนะครับ แต่ว่าจะมีความยืดหยุ่นได้ให้ตัวได้เนี่ยนะครับ ดัดได้หน่อยหนึ่งนะครับ แต่ไม่ได้ถึงกับพับครึ่งอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะครับ แต่ว่าเนี่ย เนี่ยเป็นอย่างนี้เด้งๆได้นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Soundpeats ตัวนี้นะครับ ตัว Gofree นะ ก็ ผมเล่าให้ฟังดีกว่าก่อนจะไปทำคลิปวิธีใช้นะ ตัวนี้เป็นหูฟังที่ผมชอบมากตัวหนึ่งช่วงหลังอะเพราะว่ามันเกิดจากความที่เราไม่ได้คาดหวังมาก่อนนะ คือคือผมลองหูฟังแบบนี้มาหลายอันนะครับ ปรากฏว่าส่วนมากเสียงมันจะแค่พอฟังได้นะ ที่มีดีหน่อยก็มี Hoco อี คิว สี่ หรืออะไรนะ ที่แบบเออดีกว่าเพื่อนเขาหน่อย แต่มันก็ยังไม่ได้จัดอยู่ในเกณฑ์ที่เป็นหูฟังที่เรียกว่าเป็นเสียงที่แบบเราฟังแล้วไม่รำคาญมาก เพียงแต่ว่ามันดีที่สุดในหมวดหัวหูฟังแบบแบบ หน้าตาแบบนี้นะครับ แบบที่ไม่ใส่เข้าไปในหูเนี่ย แต่ว่าตัวนี้แรกๆผมก็คาดหวังแบบเดียวกัน คือคิดว่าคงจะดีกว่านิดนึง แต่ปรากฏว่าไม่ใช่นะฮะ ตัวนี้พอผมมาลองใช้เนี่ย ปรากฏว่าเสียงมันดีนะ มันทำได้ใกล้เคียงหูฟังแบบ earbud เลยนะ คือคือแบบพอใช้เข้าไปครั้งแรกเนี่ยรู้สึกเลยว่าแม่งแบบมันใช่เลยอ่ะ เพราะว่าอ่าบางทีผมนอนฟังอะไรกลางคืนอย่างนี้นะครับ บางทีก็ไม่อยากจะยัดอะไรเข้าไปนะฮะ ก็ใส่นอนแล้วก็ท่านี้นะครับ มันก็สบายดีนะครับ คือหูมันจะไม่ร้อนๆนะ เพราะว่าเราไม่ได้ยัดค้างไว้ทั้งคืน บางทีผมแบบใส่แล้วหลับไปเลยถึงเช้าอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยมันก็จะไม่มีปัญหานั้นเลย ซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่ผมชอบมากนะครับสำหรับการใช้งาน test ครั้งแรกนะ คือผมใส่ตอนนอนนะ ก็รู้สึกชอบเลยทีเดียวนะครับ เสียงดีด้วยนะตัวนี้คือผมให้ว่าเป็นหูฟังแบบ Open Ear แบบนี้นะครับ ที่เสียงดีที่สุดเลยนะ ชั่วโมงนี้นะครับ เท่าที่ผมเคยลองมานะ ซึ่งมันก็ไม่ได้เยอะแยะมากมายอะไร แต่ว่าเอาเท่าที่ประสบการณ์ผมมีเนี่ย ตัวนี้ผมให้ดีสุดเลยนะครับ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างคือวันถัดไปผมก็เลยไปลองแบบอื่นนะครับ ลองแบบใส่แล้วก็เดินไปเดินมาวิ่งนะครับ คุยโทรศัพท์นู่นนี่อะไรปรากฏว่าเป็นหูฟังที่ใช้งานในชีวิตประจำวันได้ดีมากหนึ่งคือแบตมันนานนะครับสองคือมันใส่แล้วมันก็เหมือนกับเราอะไรแขวนไว้ที่หูเฉยๆด้วยความที่ไม่มีอะไรยัดเข้าไปในหูเราแบบนี้นะ มันไม่เกิดความอึดอัดเลยนะครับ มันเหมือนเราแขวนรอไว้เฉยๆทำให้ไม่รู้สึกรำคาญเวลาเราใส่มันค้างไว้แม้อ่าแม้เราจะไม่ได้คุยหรือไม่ได้เปิดเพลงฟังก็ตามแค่แขวนมัน standby ไว้เนี่ยก็ไม่ได้สร้างความรำคาญเลยนะครับในนี้ก็เป็นอีกหนึ่งส่วนที่ชอบนะ แล้วก็อีกวันหนึ่งนะครับผมก็ลองไปออกกำลังกายแบบวิ่งดูรอบๆร้านเล็กๆน้อยๆนะครับ ปรากฏว่าปัญหาที่เราเคยพบเจอในขณะใช้งานแบบขณะออกกำลังกายเช่นเสียงกุกกักกุกกักเนี่ยตัวนี้จะไม่เกิดเลยนะครับ เพราะว่ามันไม่มีส่วนใดส่วนหนึ่งที่ยัดเข้าไปในรูหูเราทำให้ทำให้มันไม่เกิดแบบ vacuum นะมันจะไม่มีเสียงกุกกักกุกกักในหูเราแบบเสียงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บของแก้วหูเนี่ยตัวนี้ก็ไม่เป็นเลยนะครับ เอาแค่สามข้อเนี่ยผมก็ถือว่าสอบผ่านแล้วนะครับ ยังไม่รวมฟีเจอร์อื่นๆ เช่นสามารถปรับเสียงนะครับผ่านตัวแอปพลิเคชันได้หรือว่ามี gaming mode ด้วยนะครับ ก็เอาเป็นว่าตัวนี้ผมเชียร์เป็นพิเศษเลยแนะนำเลยนะครับสำหรับ soundpeats Gofree ราคาจำหน่ายจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทมั้งนะครับ ก็ไม่ได้ถือว่าเป็นหูฟังที่ถูกมาก แต่ว่าเทียบกับสเปคที่ได้มาแล้วก็ความสะดวกสบายในการใช้งานเนี่ย ผมว่าตัวนี้คุ้มค่ามากเลยทีเดียวนะครับสำหรับใช้งานคือใช้ได้ทุกสถานการณ์แหละไม่ได้เกี่ยวกับว่าต้องออกกำลังกายหรอกใช้ตอนไหนก็ได้เพียงแต่ว่าหลายๆท่านที่อาจจะไม่สะดวกใช้หูฟังทรงนี้ก็คือมันตัวมันใหญ่หน่อยนะ ถ้าสมมุติว่าใส่ใช้งานในออฟฟิศหรืออะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะดูใหญ่ไปอะไรอย่างงี้ก็ต้องไปเลือกรุ่นเล็กกว่านี้เอาแต่ถ้าไม่มีปัญหาเรื่องนั้นตัวนี้ผมแนะนำมากเลยนะครับคือเน้นความสบายเป็นหลักตัวนี้ก็กินขาดทุกรุ่นไปเลยละกันนะครับสำหรับ soundpeats Gofree ในส่วนของคุณภาพเสียงเนี่ยก็เป็นคุณภาพเสียงคล้ายๆแบบ Air สองนะคืออย่าไปเทียบกับแบบที่ใส่เข้าไปในหูเป๊ะๆยังไงมันยังคงจะสู้ไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าไอเทคโนโลยีตัวนี้นะครับแบบนี้นะมาถึงจุดนี้ก็ถือว่าดีมากแล้วนะครับในความรู้สึกผมนะคือดีกว่ารุ่นก่อนๆหรือแบบแบบนี้แต่ว่าโมเดลก่อนโมเดลอื่นเนี่ยเยอะเลยทีเดียวนะครับคือฟังเพลงแล้วเป็นเพลงแล้วนะครับเสียงจะแบบมีเบสมีกลางมีแหลมครบถ้วนเลยทีเดียวนะครับเพียงแต่ว่าไม่อึดอัดเท่านั้นเองคล้ายๆเหมือนเราเอาลำโพงมาเปิดใกล้ๆหูเรานะ ตัวนี้เสียงเบสเสียงอะไรก็จะมีดีทีเดียวนะครับ อาจจะเกิดจากว่าเขาใช้ driver แบบ dynamic นะครับ ซึ่ง ไอ้ driver แบบ dynamic เนี่ยมันจะเก่งเรื่องเบสอยู่แล้วนะครับ ก็ ใช้มาขนาดใหญ่ถึง สิบหกจุดสอง นะครับทำให้มันพอสร้างเสียงเบสแบบที่มี Impact ได้แม้มันไม่ต้องอยู่ในรูหูเราก็ตามนะครับ เพราะว่า สิบหกจุดสอง มิลเลยนะ ใหญ่เบ้อเร่อเลยนะครับ ตัวนี้ก็ แนะนำนะครับสำหรับท่านที่ มีความต้องการใช้หูฟังตรงนี้นะครับ โดยที่ ถ้าโดยสเปคพื้นฐานเขาก็จะเน้นไปทางออกกำลังกายแหละ แต่จริงๆมันใช้งานทั่วๆไปได้หมดเลยนะครับ แนะนำนะครับแล้วตัวนี้ชอบมากนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ soundpeats Gofree ทีนี้ส่วนถัดไปนะครับสำหรับท่านที่ ดูแค่ประกอบการตัดสินใจตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ถัดจากตรงนี้จะเป็นวิธีการใช้งานนะ ซึ่งเหมือนเคยนะ ผมขออธิบายละเอียดนิดนึงสำหรับ เผื่อลูกค้าหรือว่าท่านที่ ใช้งานไม่เป็นเลยนะครับ ไม่รู้ต้องทำยังไง หนึ่ง สอง สาม สี่ ผมก็จะอธิบายไปช้าๆแบบละเอียดไปเลยเป็น step นะครับ ก็ สำหรับท่านใดที่ใช้งานเป็นอยู่แล้วมันเหมือนเหมือนรุ่นอื่นนะ ตรงนี้ไม่มีอะไรก็สามารถข้ามไปได้เลยนะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกนะฮะ ตัวหูฟังตัวนี้นะ หลังจากที่เราซื้อมาเราแกะจากกล่องมานะครับ เหมือนเคยนะ มันจะมีสติ๊กเกอร์ฟ้าๆแบบนี้สองชิ้นนะ อย่างนี้นะ ผมเลยเก็บไว้ให้ดูนะ มันจะติดอยู่ตรงนี้นะครับ ติดอยู่ที่ตัวหูฟังสองข้าง ติดอยู่ที่ตัวหูฟังตรงนี้ มันจะคั่นมาแบบนี้นะครับ ซึ่ง ซึ่งตัวสติ๊กเกอร์ตรงนี้มันก็เป็นตัวแบบ insulation นะ หรือเป็นตัวที่แบบ คั่นขั้วมันไว้นะครับ ไม่ไม่ให้มันทำการชาร์จ แล้วก็คายประจุ ชาร์จ แล้วก็คายประจุระหว่างเดินทางมาถึงเรานะครับ เพราะว่าสินค้าบางทีมันอยู่ในสต็อกเนี่ยเขาก็ทำยังไงก็ได้ให้มันเก็บได้นานที่สุด รักษาถนอมแบตที่สุดก็จะใช้วิธีการนี้นะครับ เขาก็จะแปะคั่นขั้วมาอันดับแรกนะครับ ที่เราซื้อมาให้เราทำการลอกสติกเกอร์ฟ้าๆแบบนี้นะครับสองข้างเลยทิ้งไปก่อน หลังจากนั้นนะครับ ให้เราทำการเอาหูฟังใส่เข้าไปในตลับแบบนี้นะครับ ไฟมันจะติดขึ้นมาแบบนี้แหละเป็นสถานะงี้นะครับ ให้เราปิดฝาอย่างนี้นะ แล้วก็เอาไปเสียบชาร์จสัก ห้าถึงสิบ นาทีนะครับ เพื่อให้ตลับมันทำการชาร์จแบตเตอรี่ในหูฟังนะ รวมถึงเป็นการเช็คระบบชาร์จแบตเตอรี่ของตัวตลับกับตัวอะแดปเตอร์ด้วยว่าสมบูรณ์ดีหรือเปล่านะครับ หลังจากที่เราทำเสร็จแล้ว ซึ่งตัวนี้ผมชาร์จมาแล้วนะครับ ก็มาเชื่อมต่อกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็เชื่อมต่อง่ายๆนะครับ เหมือนกับ หูฟังบลูทูธรุ่นอื่นๆนั่นแหละนะครับ ก็ไม่มีอะไรอันดับแรกให้เราเปิดหน้าบลูทูธเราขึ้นมาจากนั้นนะครับ ให้เราเปิดฝาทิ้งไว้ให้สังเกตไฟสถานะนะ มันจะกระพริบ แดงฟ้าแดงขาวอย่างเงี้ยอยู่ข้างเดียวนะครับ อีกข้างมันจะไม่กระพริบ คือเราเปิดมันจะกระพริบพร้อมกันก่อน แล้วก็สักพักหนึ่งมันจะจะกระพริบ มันจะมีข้างใดข้างหนึ่งที่กระพริบเป็นสีแดงสีขาว ไม่ได้จำกัดว่าจะต้องเป็นข้างซ้ายหรือข้างขวาแบบนี้นะครับ มันจะขึ้นชื่อมาให้เรากดเชื่อมต่อละ ผมก็กดเชื่อมต่อแค่นี้เสร็จแล้วนะครับ จริงๆ ไม่มีอะไรเลยนะครับ ง่ายๆเลย เชื่อมต่อแค่นี้เลยนะครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ มันเชื่อมต่อกันแล้วนะครับ หลังจากนี้นะครับสำหรับท่านที่รีบใช้เร่งด่วนนะครับ จะใช้เลยเนี่ย ก็สามารถหยิบไปใช้ได้เลยแบบนี้นะครับ แล้วก็พอเราใช้งานเสร็จแล้วนะครับ เวลาเราจะปิดเครื่องนะครับ เราก็ไม่ต้องไปกดปิด ไม่ต้องไปทำอะไรแต่อย่างใดบลูทูธก็ไม่ต้องยุ่งแล้วนะ เราแค่ใส่เข้าไปในตลับแล้วก็ปิดฝาแบบนี้นะครับ ตัวหูฟังมันก็จะหยุดเชื่อมต่อกับตัวอุปกรณ์ของเราที่เราเชื่อมต่อก่อนหน้าเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแท็บเล็ตหรือจะเป็นโทรศัพท์หรือเป็นอะไรก็ตามแต่นะก็มันจะหยุดเชื่อมต่อเอง แล้วก็ในครั้งถัดไปนะครับ ที่เราจะใช้เพียงแค่เราเปิดฝาทิ้งไว้แบบนี้นะครับ จะหยิบออกมาเลยก็ได้นะยังไงก็ได้นะครับ มันก็จะทำการเชื่อมต่อเห็นไหมว่ามันเชื่อมต่อค่อนข้างเร็วมากเลยคือเปิดฝาแล้วก็นับหนึ่งไม่ถึงห้าเลยเนี่ยเชื่อมต่อเสร็จแล้ว อันเนี้ยผมก็นำไปใช้ได้ละนะครับ ก็สำหรับส่วนของการเชื่อมต่อเปิดปิดเครื่องก็มีเท่านี้นะครับ ทีนี้มาดูฟังก์ชันการสั่งงานกันก็ฟังก์ชันการสั่งงานตัวนี้ก็จะเป็นแบบ soundpeats พื้นฐานนะครับ ก็คือมีปรับเสียงนะครับ มีแบบเพิ่มเสียงดังเบาได้ วางสายรับสายได้นะครับ แล้วก็เล่นเพลงหยุดเพลงนะครับ เลื่อนเพลงทำได้หมดเลยตัวนี้นะครับ โดยที่ฟังก์ชันจะเหมือน soundpeats ทุกๆ รุ่นเลยที่ไม่มีระบบตัดเสียงรบกวนนะ มันจะมีความ ใช้งานค่อนข้างง่ายนะ ก็คือการแตะหนึ่งครั้งที่บริเวณนี้นะครับ โดยส่วนที่เขาให้เราสั่งงานก็คือ area นี้นะครับ area ที่เป็นสีด้านอ่ะอย่างนี้แล้วกันตรงเนี้ยนะครับ ตรงช่วงที่เป็นโซนสีด้านเวลาใส่ที่หูมันจะอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็เอานิ้วแปะไปตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นการสั่งงานนะ โดยที่การแตะหนึ่งครั้งที่ข้างซ้ายนะครับ จะเป็นการลดเสียงนะครับ แตะไปแปะหนึ่งเบาๆอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นการลดเสียงนะ แล้วก็แตะหนึ่งครั้งที่ข้างขวานะครับ แตะไปอย่างเงี้ยก็จะเป็นการเพิ่มเสียงนะครับ ทีนี้การแตะสองครั้งนะครับ ที่หูฟังข้างใดก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นซ้ายหรือขวาก็จะสั่งฟังก์ชันสั่งงานเหมือนกันก็คือแตะสองครั้งนะครับ จะเป็นการรับสายและวางสายในกรณีที่เราใส่อยู่แล้วมีคนโทรเข้านะ แต่ว่าถ้าเราแตะอีกสองครั้งก็จะเป็นการวางสายนะครับ ในขณะที่เล่นเพลงอยู่ถ้าเราแตะสองครั้งมันจะ pause นะครับ แล้วก็แตะอีกสองครั้งก็จะกลับมาเล่นใหม่นะครับ แล้วก็การแตะสามครั้งนะครับ ที่หูฟังข้างขวาจะเป็นการเรียกใช้ voice assistant นะครับ อย่างเช่น Siri หรือ Google Assistant นะครับ ก็ให้แตะสามครั้งนะครับ แต่ว่าถ้าเราแตะสามครั้งที่ข้างซ้ายก็จะเป็นการเปิดและปิด Gaming Mode นั่นเองนะครับ ซึ่ง Gaming Mode ก็จะเป็นระบบ Low Latency นะครับ จะเหมาะไว้เล่นเกมนะ เพราะว่ามันจะทำให้ สัญญาณ delay ระหว่างตัวหูฟังกับอุปกรณ์ที่เราเชื่อมต่อเนี่ยมันเร็วขึ้นนะครับ แต่ว่ามันก็แลกกลับมาด้วยการที่แบบคุณภาพเสียงมันจะ drop ลงนิดนึงนะครับ แล้วก็กินแบตเตอรี่มากขึ้นนะครับ ก็จะเหมาะกับการเล่นเกมนะครับ ประเภท เอฟ พี เอส นะฮะ ในส่วนของถ้าเราใช้งานทั่วๆไปก็ไม่จำเป็นต้องเปิดนะครับ ก็ใช้การแตะสามครั้งที่ข้างซ้ายนะฮะ ในส่วนของการเลื่อนเพลงนะครับ ก็ ถ้าเราจะเลื่อนเพลงไปข้างหน้า เราก็แตะที่ข้างขวานะครับ แตะตรงที่ฟ้าๆเนี่ยตำแหน่งเดียวกันหมดนะ แตะค้างไว้ หนึ่งจุดห้า วินาทีจะเป็นการเลื่อนเพลงไปข้างหน้านะครับ ในขณะที่กลับกันถ้าเราเอาข้างซ้ายมาแล้วเราแตะที่ข้างซ้ายค้างไว้นะครับ ก็จะเป็นการย้อนเพลงกลับหนึ่งเพลงนะครับ ฟังก์ชันมีเท่านี้นะครับ แล้วก็ในขณะที่มีสายโทรเข้านะ ถ้าขี้เกียจรับสายฟังเพลงอยู่ดูหนังอยู่ขี้เกียจคุยก็แตะค้างไว้ หนึ่งจุดห้า วินาทีข้างไหนก็ได้นะครับ จะเป็นการปฏิเสธสายนั่นเองนะครับสำหรับฟังก์ชันสั่งงานก็จะมีตามนี้เลย ทีนี้ก็มาถึงส่วนต่อไปก็คือการเชื่อมต่อแอปพลิเคชันนะฮะ โอเค แอปพลิเคชันที่ใช้นะครับก็จะคือแอปนี้นะครับ ชื่อว่า soundpeats เลยนะครับ ท่านใดที่หาไม่เจอก็โทษนะครับก็ พิมพ์นะครับคำว่า soundpeats ลงไปใน App Store หรือว่า Google Play Store ก็ได้ก็จะเจอนะครับ เราก็กดดาวน์โหลดมาหลังจากที่ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ พอตัวหูฟังเราเชื่อมต่อกับ อุปกรณ์ที่เราใช้งานอยู่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราเปิดเข้าแอปมามันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็เหมือนเคยนะ เหมือนทุกๆแอปนะ เออเหมือนทุกครั้งที่รีวิวนะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าแรกนะครับ ก็จะอยู่หน้า home นะครับ แท็บมันจะอยู่ข้างล่างเนี่ยก็หน้าแรกจะบอกปริมาณแบตเตอรี่ของหูฟังซ้ายและหูฟังขวาว่าแบตเตอรี่มีอยู่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ สามารถอัปเกรดเฟิร์มแวร์เพิ่มเติมตรงนี้ได้เลยนะครับ พอดีอันนี้มันเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วนะครับ แต่ว่าถ้ามันมีเวอร์ชันใหม่ออกในอนาคตเราสามารถกดอัปเดตตัวหูฟังที่หน้านี้ได้เลย ก็คือหน้า home แล้วขีดขีดข้างบนนะครับ มาถึงแท็บแรกตรงนี้นะครับ กดเข้าไปก็จะเป็นการ ปรับตั้งตัวหูฟังต่างๆนะครับ ปรับเสียงนะครับ เลือก Adaptive อี คิว นะครับ Adaptive อี คิว ก็คือการที่มันจะสร้าง อี คิว ชุดหนึ่งขึ้นมานะครับ เพื่อให้เหมาะกับ การรับฟังของเรานะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เปิดแล้วเราก็จะเข้าไป setting ได้นะครับ ก็จะให้เราฟังทีละความถี่แล้วเราก็บอกว่าได้ยินหรือไม่ได้ยินนะครับ ประมาณนี้นะสำหรับการสร้าง อี คิว อันนี้ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะมี preset นะครับ ก็กดเข้าไปดูนะครับ มันจะมีให้เราเลือกว่าจะเพิ่มเบสลดเบสอะไรอย่างนี้ อันนี้คือจะเป็นค่าที่เขาปรับตั้งมาให้เราเลือกใช้แล้วนะครับ แล้วก็ถ้าเราไม่พอใจก็สามารถมาเลือกตรง Custom Equalizer ได้ ตรงนี้ก็จะมีค่าให้เราเลือกใช้ได้โดยที่ปรับได้อิสระเลยนะครับ อยากเลือกเพิ่มสูงเพิ่มแหลมเพิ่มกลางอะไรก็ มาปรับเอาตรงนี้นะครับ ถ้าปรับมั่วซั่วแล้วกลับไม่ถูกก็กด Reset ทุกอย่างจะกลับมาเป็นศูนย์เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ก็เป็นการเปิดปิด Gaming Mode นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นการ ปิดฟังก์ชันการสั่งงานสัมผัสแบบครั้งเดียวก็คือเปิดแล้วถ้าเปิดตรงนี้ มันจะปรับเสียงไม่ได้นั่นเองนะครับ เหมาะสำหรับท่านที่แบบมือชอบไปโดนแล้วมันลั่นนะ ก็สามารถเลือกเปิดปิดอันนี้ได้ อันนี้ก็เป็น Gaming Mode ลองเล่นดูนะในแอป แล้วก็อันสุดท้ายก็คือ Dual Device Connection นะครับ ถ้าเราเปิดอันสุดท้ายเนี่ย ตัวหูฟังเราจะสามารถเชื่อมต่อได้ สอง เครื่องด้วยนะครับ ก็เราเปิดไว้ก็เราสามารถเอาอุปกรณ์อีกอันมา pair ได้นะครับ โดยการ pair สองครั้งนะ pair เสร็จอุปกรณ์หนึ่งแล้วก็ ปิดอุปกรณ์หลักแล้วก็ไป pair เครื่องหนึ่งนะครับ เวลาครั้งหน้าเปิดมาอย่างสมมุติว่าผมมี iPad กับโทรศัพท์เนี้ยก็เวลาใช้คู่กันเสียงทั้งสองอุปกรณ์ก็จะเข้ามาที่หูฟังได้ แต่ว่าเราต้องมากดเปิดตรงนี้ก่อนนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ เหมือนกับการเชื่อมต่อปกติแต่ทำสองอุปกรณ์เท่านั้นเองนะครับ ก็เท่านี้เลยนะครับสำหรับการใช้งานของตัว soundpeats Gofree นะครับ ในส่วนของคลิป reset เดี๋ยวผมทำให้อีกทีนะ แต่ว่าตอนนี้เอาเท่านี้ก่อนนะครับ คลิปยาวมากแล้วนะครับ ก็เหมือนเคยนะ ตัวนี้ก็แนะนำนะครับ เป็นหูฟังที่ผมชอบมากเลยช่วงนี้นะครับ ใช้ทุกวันเลยนะครับ ชอบจัดเลยนะครับ แนะนำเลยสำหรับรุ่นนี้ ก็เช่นเคยนะครับ ถ้าสนใจสินค้าตัวนี้ติดต่อที่ร้านได้เลย รวมถึงตัวแทนจำหน่ายต่างๆนะครับ ในส่วนของช่องทางออนไลน์นะ ก็จะมี Shopee นะครับ ซึ่ง ก็จะมีทีมงานคอยอัปเดตสินค้าเลยผมทิ้งลิงก์ที่ร้านไว้ใน description ลองแวะเข้าไปดูกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ